ทุกคนคงพอจะรู้กันอยู่แล้วว่า พื้นที่สีเขียวในความหมายที่เข้าใจกันนั้นก็คือ พื้นที่ที่ธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้น หรือกำหนดในพื้นที่นั้นๆ ปกคลุมด้วยพืชพันธุ์เป็นองค์ประกอบหลัก ที่ส่งผลดีต่อทั้งสิ่งแวดล้อม ระบบนิเวศ การดำเนินชีวิต และคุณภาพชีวิต ที่กล่าวมานั้นทุกคนคงคิดถึงความสบายตาสบายใจ สายลม แสงแดด และสีเขียวขจีของต้นไม้พันไม้ต่างๆ แต่อีกหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญมากในพื้นที่สีเขียวคือ อากาศดี คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้มีการตระหนักถึงความสำคัญของอากาศที่ดี และพื้นที่สีเขียว จึงได้สร้างแนวทางปฏิบัติ เพื่อเป็นตัวอย่างและให้ความรู้ที่เกี่ยวข้อง ให้แก่ชุมชนและผู้ที่มีความสนใจ
ก็อย่างยกตัวอย่างเช่นอากาศดีๆ ถ้าเกิดว่าเรา ไปยืนในพื้นที่ที่ไม่มีต้นไม้ กับในพื้นที่ที่มีต้นไม้ หรือพื้นที่สีเขียวเราจะรู้สึกเย็นแล้วก็หายใจโล่ง เพราะว่าอากาศดีมันก็มีองค์ประกอบคือมีก๊าซออกซิเจน ที่เยอะนั่นเองเนาะที่พอเหมาะพอควรสำหรับการดำรงชีวิตของสรรพสิ่งทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะมนุษย์เราเนี่ยครับสังเกตว่าเราจะอยู่ใต้ต้นไม้ หรือว่าพื้นที่สีเขียวต่างๆนี่เราจะรู้สึกหายใจได้สะดวกนะครับมีความสุข ก็ในเรื่องของเกษตรกับป่าไม้เนี่ยมันมีความสัมพันธ์เกี่ยวโยงกันเนาะถ้ามองในระบบทางลุ่มน้ำเนี่ยก็คือ ต้นน้ำหรือป่าไม้มันก็จะให้น้ำกับพื้นล่างกับพื้นที่เกษตร น้ำมาจากไหนน้ำก็จะมาจาก การหมุนเวียนของ water cycle ของระบบนิเวศของโลก ตัวการสำคัญที่มีการดึงน้ำกลับเข้ามาในระบบก็คือต้นไม้นะครับปกติเนี่ยเราก็จะวัดเขาเรียกว่าวัดเส้นรอบวงของต้นไม้เนาะวัดความสูงของต้นไม้ แล้วก็ดูว่าคาร์บอนที่กักเก็บในต้นไม้เนี่ยมันมีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ดูการกักเก็บคาร์บอนโดยผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงของต้นไม้นะครับ สุดท้ายมันก็สามารถ คำนวณเป็นการปลดปล่อยออกซิเจนออกมาจากต้นไม้ได้ด้วย ทีนี้ประเด็นที่สำคัญก็คือในเรื่องของคาร์บอนเครดิต ปัจจุบันเนี่ย เขามองเห็นความสำคัญของเรื่องของ climate change ฉะนั้นการที่เอาต้นไม้เนี่ยมันเป็นตัวช่วยในการลด greenhouse gas ในบรรยากาศ โดยให้ต้นไม้เนี่ยช่วยกักเก็บคาร์บอนไว้ได้ ศูนย์วิจัยการเกษตรและป่าไม้นะครับก็คือ Agriculture and Forestry Climate Change Research Center นะครับหรือว่า AFCC นะครับก็จะเป็นศูนย์ที่จะมา ช่วยมหาลัยหรือช่วยคณะเกษตรนะครับในการขับเคลื่อนในเรื่องของผลกระทบจาก climate change ที่มันมีผลกระทบต่อภาคเกษตรแล้วก็มีผลกระทบต่อภาคป่าไม้ เราก็จะเอากลไกในเรื่องของการตรวจวัดต่างๆเนี่ยไปช่วยในการติดตามข้อมูลนะครับ ปรับเปลี่ยนวิธีการเกษตรที่มันเข้าสู่เกษตร regenerative agriculture ก็คือเกษตรที่ยั่งยืนนะครับ เกษตรลดคาร์บอน เกษตรคาร์บอนต่ำอะไรประมาณนี้ครับ สุดท้ายแล้วก็คือมันเป็นการอยู่ร่วมกันระหว่างธรรมชาติกับมนุษย์ชาติมีความรู้สึกว่าธรรมชาติเขาป่วย แน่นอนมันก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตสุขภาพใจของมนุษย์ ฉะนั้นการพึ่งพาอาศัยกันเนี่ยเราจะต้องเข้าใจความสำคัญของระบบนิเวศพอสมควร การที่เราเข้าใจระบบนิเวศมันก็เหมือนเข้าใจมนุษย์ด้วยกันเอง เข้าใจโลก ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจทุกสิ่งอย่างแล้วเราก็ สามารถจะตระหนักได้ว่าเราจะสามารถอยู่ร่วมกันได้ยังไงนะครับ
นอกจากพื้นที่สีเขียวจะมีประโยชน์เรื่องดูแลสุขภาพใจแล้วนะคะ มันก็ยังดูแลสุขภาพกายได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือมันสามารถดูดซับ PM 2.5 ได้นะคะ ดูดซับมลพิษทางอากาศได้อีกเช่นกัน ผลงานวิจัยส่วนใหญ่แล้วมันเป็นไปในทิศทางบวกนะคะ คือพื้นที่สีเขียวสามารถดูดซับ PM 2.5 ได้ค่ะ ทำให้เรามีสุขภาพกายที่ดี แล้วก็มีอากาศที่บริสุทธิ์
ซึ่งในเรื่องเหล่านี้นะครับ คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็พร้อมนะครับ มีทีมงานวิจัยของเราเนี่ยเข้ามาเริ่มต้นนะครับ ศึกษาในด้านนี้ไปเพื่อช่วยให้เมืองเชียงใหม่แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยปราศฝุ่น PM 2.5 กักเก็บคาร์บอน และมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีครับ
ตอนนี้เราทุกคนคงรู้แล้วว่า พื้นที่สีเขียวในคณะเกษตรศาสตร์ หรือพื้นที่สีเขียวอื่น ๆ นั้น เป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญกับเรามากขนาดไหน ต่อการดำเนินชีวิตและคุณภาพชีวิต
มาร่วมช่วยกันกับเรา เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่ดีกว่า